กรณี SINGER
ครับ
กับ SGC
อืม
ก็เป็น 2 บริษัทแม่ลูกนะฮะ
ครับ
ที่ดูแล้วน่าจะมีตัวเลขกำไร
อืม
ในช่วงปี 65 ที่ผ่านมาทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์
นะครับก็เป็นในมุมมองในแง่ของงบไตรมาส 4 นะครับเริ่มต้นกันที่ตัวของบริษัท SINGER ก่อนนะครับโดยบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับประเมินว่าตัวของ SINGER ประเทศไทยหรือว่าหุ้น SINGER นะครับไตรมาส 4 เนี่ยจะมีกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับด้วยตัวเลขกำไรอยู่ที่ประมาณ 287 ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้น 35% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 10% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ของปีที่แล้วนะครับขณะเดียวกันฮะรายได้นะครับที่สูงขึ้นถือว่าเป็นการสูงขึ้นตามฤดูกาลเพราะว่าในช่วงของไตรมาส 4 นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันฮะดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงนะครับก็คาดว่านะจะเป็นตัวขับเคลื่อนกำไรในไตรมาส 4 นะครับของตัว SINGER นะครับที่จะทำให้เป็นตัวเลข new high นะครับเดี๋ยวก็ตามนะครับก็มีการกำหนดคำแนะนำเป็นถือนะครับสำหรับหุ้นของ SINGER ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 33 บาท 50 สตางค์นะครับถ้าดูจากราคาณเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามี upside อยู่ประมาณ 24% อันนี้เป็นตัวของ SINGER นะครับ ส่วนของ SCG ตัว SG Capital นะครับหรือว่า SGC นะครับภายใต้ตัวของ SINGER นะครับลูกของ SINGER นะครับก็มีการประเมินนะครับว่าไตรมาส 4 เนี่ยจะมีตัวเลขของกำไรสูงสุด เป็นประวัติการณ์เหมือนกันนะครับโดยตัวเลขจะอยู่ที่ระดับ 197 ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้น 68% กว่าๆเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนแล้วก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 23% เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะครับก็เป็นผลทำให้กำไรทั้งปีของปี 65 นะครับก็มีการคาดการณ์ว่าจะเติบโตประมาณสัก 12% นะครับจากในแง่ของอุปสงค์ของสินเชื่อที่แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนในแง่ของตัวเลขของกำไรในปี 65 นะครับแล้วก็มีเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ ที่แน่นอนนะครับว่าจะมีผลต่อตัวของ SGC อย่างมีนัยสำคัญและก็มีกำหนดคำแนะนำเป็นซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 5 บาท 50 สตางค์ด้วยกันนะครับ
ไปดูความเห็นของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับก็ประเมินแนวโน้มกำไรสุทธิระหว่างปี 65 ไปจนถึงปี 2567 ก็คือปีหน้า
ครับ
ของ SGC ว่าจะเติบโตขึ้น 9% 43% และ
ครับ
36% ตามลำดับนะครับ
อือฮึ
โดยเป็นผลมาจากการเร่งปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถบรรทุกนะครับที่มีเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้ยังได้รับผลบวกจากแนวโน้มค่าใช้จ่ายทางการเงินที่ลดลงหลังมีการเข้าระดมทุนผ่าน IPO ก็เป็นผลทำให้มีการกำหนดในตัวของ Fair Value นะครับ
อือฮึ
ของปี 2566 ก็คือปีนี้เนี่ยไว้ที่6บาท20 สตางค์อันนี้เป็นราคาเหมาะสม
ครับ
โดยมองว่า SGC นั้นมีศักยภาพในการเติบโตสูงในระยะยาว
อือฮึ
แล้วก็โดยเฉพาะว่าหลังจากเข้าระดมทุนผ่าน IPO มาแล้วก็จะทำให้สามารถไปขยายสินเชื่อในกลุ่มรถทำเงิน
ครับ
ได้อย่างต่อเนื่องก็เป็นปัจจัยหลักที่จะหนุนให้สินเชื่อนั้นเติบโต ได้ในระยะยาวเช่นกันนะครับ ก็เป็นความเห็นโดยรวมสำหรับ 2 หุ้นแม่ลูกยังไม่ประกาศงบ เดี๋ยวรอดูตัวเลขนะฮะจะออกมาเป็นอย่างไร
ยัง ครับ อืม
ซึ่งถ้าประกาศออกมาแล้วเนี่ยเอาอย่างกรณีของแม่ก่อนคือ SINGER คุณสุภชัยฮะ
ครับ อือฮึ
ราคาหุ้นนี่สารวันเตี้ยลงนะ
อา
ปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ก็ดูแล้วถ้างบออกมาดีจริง ตามคาดการณ์คือจะสูงสุดเป็นประวัติการณ์เนี่ย
อืม ครับ
ก็น่าจะเข้ามาเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนทำให้หุ้นนั้นเกิดการดีดตัวกลับมาได้
อืม
แต่ต้องบอกว่าสาเหตุที่ SINGER ลงมาลึกเนี่ย
ครับ
ตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
อือฮึ
นั่นเป็นผลมาจาก dilution effect ที่เกิดขึ้นนะฮะเนื่องจากเขา
อือฮึ
spin off ตัว SGC ออกไป
อา
งั้นจากเดิมที่ SINGER
ครับ
นะเคยรับรู้กำไรจาก SGC เข้ามา 100% ตอนนี้ต้องมาแชร์กับคนอื่น
อืม อ๋
นะแต่ที่การแชร์เนี่ยมองภาพไปถึงปีหน้าปีถัดๆไปเนี่ย
อ ครับ
พอเขา spin off ปุ๊บเขาได้เงิน IPO มาถูกไหม
อะฮะ
ไอ้ที่เป็นหนี้สถาบันการเงินที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยอยู่เนี่ยไอ้ที่เป็นหนี้หุ้นกู้ที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยอยู่เนี่ย
อืมๆ ครับ
ก็สามารถเอาเงิน IPO ตรงนี้ไปทำการ refinance แล้วก็ไปปิดดอกเบี้ยตรงนั้นได้
อ๋อ ครับ อือฮึ
นะนั่นก็หมายถึงค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยที่มันลดลงนะค่าใช้จ่ายด้านดอกเบี้ยที่ลดลง
อืม ครับ
กอบกับมีเงินไปขยายพอร์ตสินเชื่อ เพื่อสร้างรายได้ดอกเบี้ยเข้ามาเพิ่มเติม
อืมๆอาครับ
นะ ก็จะเป็น 2 ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัวกำไรสุทธิของ SGC ในอนาคตมันจะขยายตัว
อืม
แม้ว่าสัดส่วนของ SINGER ที่ถืออยู่ใน SGC
อือฮึ
ตอนนี้อาจจะลดลง
อือๆๆ
แต่เมื่อตัวเลขกำไรของ SGC มันขยายตัวมากขึ้นเท่าไหร่
อืมๆ
นะฮะไอสัดส่วนที่เคยถูก dilute ที่มันลดลงไปเนี่ย
ครับ
มันก็จะถูกเติมเต็มกลับมาทีละน้อยทีละน้อย
อืม
จนกลับมาครบเต็มทั้งจำนวน แล้วก็จะกลายเป็นมูลค่าเพิ่มต่อในอนาคต
อ๋อ อืม
งั้นคำถามคือ
ครับ
ราคา SINGER ที่มันซึมลงแบบนี้
อือฮึ
มาหลายเดือนแล้ว
ครับ
มันเพียงพอต่อ dilution ที่จะเกิดขึ้นแล้วหรือยัง
เออๆๆอันเนี้ยนะ
นะ งบของ Q4 ที่รอการประกาศเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นตัวบ่งชี้
อือฮึ
ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับ SINGER กำลังจะเกิดขึ้นไอราคาหุ้นที่มันทยอยลดลงมา
อืม ครับ
ถือว่าซึมซับรับประเด็นเชิงลบไปทั้งหมดแล้ว
อืมๆๆ
นะจะเป็นคล้ายๆกรณีของ IRPC หรือเปล่า
เออๆๆอาอาใช่
คนละธุรกิจนะไม่เกี่ยวกันแต่แค่เทียบเคียงในลักษณะความเป็นไปของความเคลื่อนไหวราคาหุ้น
อืมนะฮะก็เป็นลักษณะของการซึมลงแล้วก็น่าสนใจนะครับSINGER เนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยคาดว่านะครับก็น่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้านะน่าติดตามดูฮะจะมีการประกาศงบออกมานั่นเองนะครับ
ครับ